ว้ายกรี๊ดไฮโซพกหย่อนรูปคู่อั้มกลางไอจีซีนหวานฉ่ำในรอบเจ็ดเดือน ขยับตัวทำอะไรเป็นต้องมีข่าวถูกจับตามองตลอดเวลาจริงๆสำหรับซุปตาตัวแม่อั้มพัชราภา อย่างล่าสุดก็มีโมเมนต์ให้แฟนๆได้ฟินอมยิ้มแก้มฉีกอีกรอบเมื่อหวานใจพกประธานวงพรประภาหย่อนรูปคู่สาวอั้มซึ่งเป็นภาพคู่ในรอบเจ็ดเดือนเพราะภาพล่าสุดเมื่อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาโดยงานนี้มาพร้อมสไตล์คู่รักเสื้อคู่ร่วมมือกันทำความดีช่วยเหลือสังคมโดยมีการนำรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายช่วยเหลือค่าใช้จ่ายต่างๆในการสนับสนุนการบริหารจัดการดูแลผู้ป่วยบุคลากรทางการแพทย์และอาสาสมัครโรงพยาบาลสนามราชานุกูลเพื่อเด็กพิเศษและครอบครัวงานนี้เพื่อนๆดาราคนดังรวมทั้งเหล่าแฟนคลับต่างพร้อมใจกันรวมอนุโมทนาบุญและแซวสนั่นไอจี